สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบ นี่มาชมช้างจีบกันนะคะแม่ๆภารกิจช้างจีบกันนะคะ มาลุ้นกันว่าจะสำเร็จหรือไม่ น้องไอด้านะคะ กับสีดอนำโชค โอ้โห ขาที่ห้าโผล่แล้ว เราต้องถ่ายห่างๆนะคะแม่ๆก็ถ่ายห่างๆนะคะ จีบกันก่อนนะคะ กว่าจะได้ ผลผลิต เริ่มจีบกัน เริ่มต่อ เริ่มแตะกันนิดๆหน่อยๆนะคะ สีดอนำโชคนะคะ เชือกนี้ก็ พ่อพันธุ์ชั้นดีนะคะ ให้ลูกหลายเชือกแล้ว โอ้ อ้วนมากเลยนะคะ อ้วนทั้งสองเลย ให้ภาพบรรยาย ภาพบรรยายนะคะ กว่าจะได้ลูกช้างนะคะแม่ๆนี่คือ ความรักของช้างนะคะ สัตว์ใหญ่นะคะ กว่าจะมีลูกช้างแต่ละเชือกออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะ บางเชือกก็ทับแล้วก็ไม่ติดนะคะ บางเชือกทับแล้วก็ไม่ติดนะคะ ควานต้องนิ่งด้วยนะคะทุกคน อึ๊บ โอ้ย ควานต้องนิ่งด้วยนะคะ เอ้ย อ่าช้างพังก็นิ่งมากนะคะ ช้างพลายก็นิ่งมาก โอ้ อ่ะสำเร็จไหม โอ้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  สำเร็จไหมเอ่ย พ่อพันธุ์ก็ ต้องหุ่นประมาณนี้นะคะแม่แม่อ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำเชื้อดี น้ำเต็มจ้ะ สีดอน้ำชอบไม่ชอบไม่ชอบคนพูดดังนะคะ อ่า ก็จะปล่อยให้ควานเขา ทับเลย กว่าจะได้จังหวะนะคะแม่ๆกว่าจะได้จังหวะ ช้างพังนี่ก็เป็น ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของน้องนะคะ น้องไอด้า อ่า นักแสดงประจำสวนคดนะคะ อ้าวลุ้นลุ้นลุ้น อ่า ไม่ยอมขึ้นนะคะ ก็เลยพามา อาบน้ำให้สบายตัวก่อน จะได้สบายตัวนะคะ สีดอมีโชคนะคะแม่แม่ อายุสิบเก้าปีนะคะ เป็นช้างสีดอ แต่ว่า มี มีผลงานหลายเชือกแล้วนะคะ มีผลงานหลายเชือกมากนะคะ เฉพาะปีนี้ก็สองเชือกแล้วนะคะ ทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด เชือกแล้วนะคะ ที่ ผลงานออกมานะคะ แล้วก็มี ผสมพันธุ์ไว้อีกหลายเชือกมากนะคะ แม่ๆ ถือว่าเป็นหนุ่มที่อนาคตไกล เพราะว่าตอนนี้เพิ่งอายุสิบเก้าปีนะคะ อนาคตยังอีกไกลเลยนะคะ พ่อพันธุ์ชั้นดี สำหรับพี่น้องช้างนะคะ ที่จะเลือกพ่อพันธุ์นะคะ ถือว่าอนาคตยังอีกไกล เพราะว่าตอนนี้ยังสิบเก้าปีเองนะคะ สิบเก้าปีนี้ก็คือรุ่นเดียวกันกับ พลายแก้วนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ พี่แก้วก็สิบเก้าปีเหมือนกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารอบสอง อาบน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สดชื่นขึ้น จะสดชื่นขึ้นหรือไม่นะคะ มาลุ้นกัน เอาลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น เอาเลยลูก เอาเลย แม่ลุ้นไปตามกันนะคะ หลายท่านชมอยู่อาจจะอมยิ้มนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็น ความรักของสัตว์ใหญ่นะคะ แม่แม่ ท่านใดได้เจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ คลิปที่หาดูยากนะคะ คลิปที่หาดูยาก ช้างบ้านก็จะผสมพันธุ์กันแบบนี้นะคะ เป็นวิถีธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ช้างป่า วันนี้ก็เก็บภาพมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ ของหนุ่มสาวนะคะ สีดอมีโชคกับ น้องไอด้านะคะ เอาขอให้ได้ ขอให้โดน หนุ่มหล่อบอกกว่าจะได้ลีลาเยอะหน่อยนะคะ แม่แม่ กว่าจะจัดให้สาวนี่ลีลาเยอะหน่อยนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง ขาที่ห้าโผล่แล้ว อึ๊บ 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 โอ้ย สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ ซีดอมีโชคนะคะ กับน้องไอด้า ดูแล้วนะคะ ช้างตัวผู้นะคะ ไม่ขึ้นนะคะแม่แม่ อ่า มันไม่ยอมขึ้นนะคะ เป็นภารกิจครั้งที่สามนะคะ ครั้งที่สาม ก็คือ อ่า การเรียนรู้เรื่องช้างนะคะ ช้างผสมพันธุ์นะคะ กว่าจะได้ช้างแต่ละเชือกมา กว่าจะได้ช้างแต่ละเชือกมานะคะ ภารกิจวันนี้ยังไม่สำเร็จนะคะ มาลุ้นวันต่อไปนะคะ มาลุ้นกันวันต่อไป อ่า บาง บางเชือกก็ครั้งเดียวก็ติดเลยนะคะ บางเชือกก็หลายครั้งนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สาม ถือว่าภารกิจไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ไม่เสร็จสมบูรณ์ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ